เบลล่าโคฟจัดเต็มเป็นเจ๊น้ำกระหรี่ไฟแลบท่าโพสเป๊ะชุดปังตั้งแต่หัวจรดเท้า แม้ว่าภาพยนตร์เรื่อง ตุ๊ดซี่ and the Fake จะจบลงไปนานหลายปีแล้ว แต่กระแสพูดถึงยังไม่จบลง เพราะล่าสุดเมื่อวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา จี ดี เอช ได้จัดงาน twenty Year of Memory มีนักแสดงเข้าร่วมงานหลายคน แต่งพร้อมใจ cover เป็นตัวละครดังมากมาย อย่างเช่น นางเอกแถวหน้าของวงการเบลล่าราณีแคมเปญได้แต่งตัวเป็นเจ๊น้ำกะหรี่ไฟแลบ ซึ่งรับบทโดยชมพู่อารยา จากหนังเรื่อง ตุ๊ดซี่ and the Fake และต้องบอกเลยว่าเบลล่าแต่งออกมาได้เหมือนต้นฉบับเป๊ะๆ ทั้งเสื้อผ้าหน้าผม รวมไปถึงท่าโพส งานนี้เรียกเสียงฮือฮาสุดๆ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ